เพราะฉะนั้นเราปฏิบัติธรรมเนี่ย เราต้อง เป็นคนที่ระแวดระวังอยู่สม่ำเสมอ ระแวดระวังเรื่อยๆไม่ประมาทไม่นอนใจ ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะ ทรงเสด็จ ดับขันธ์ปรินิพพานเนี่ย ท่านก็ตรัสเอาไว้เนี่ยว่า ขอให้ ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่ประมาท ก็สั้นๆนี่แหละ แต่มันเป็นสั้นๆแบบที่ ได้กลั่นกรองคำสอนทั้งหมดทั้งมวล พูดยังไงให้ ในวาระสำคัญคนที่มาประชุมกันมากมาย พูดยังไงให้สั้นกระทัดรัด คนจำได้และนำไปใช้ได้จริง และเป็นการสรุปรวบรวมคำสอน ทั้งหมดทั้งมวลให้มัน อยู่ในคำพูดประโยคสั้นๆอันนี้แหละ ทำยังไง ท่านก็รวมลงมาไว้อยู่ตรงนี้แหละขยะวยธรรมาสังขารา สังขารทั้งหลายมันมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา อัปปมาเดนะสัมปาเดถะ ขอท่านทั้งหลายจงถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท สำคัญตรงนี้แหละ ไม่ว่าเราจะทำดียังไงแต่ถ้าเราประมาทในผลที่เกิดขึ้นว่ามันดีแล้วแล้วเราก็ย่อหย่อน กิเลสมันก็ ทำหน้าที่ของมันไป จากการที่เราเดินตรงทางเดินถูกทาง เราก็เดินออกนอกทางได้ ทำใดเกิดแต่เหตุ พระพุทธเจ้าก็ทรงแสดงเหตุและความดับของเหตุ ความดับ นั้นๆน่ะนะ เพราะฉะนั้น มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเดินตรงทาง เดินบนทางได้อย่าง สม่ำเสมอไหม เรา มีความประมาทย่อหย่อนที่จะเดินออกนอกทางหรือเปล่า ถ้าเราทำเหมือนกับว่า ยังไงก็ได้ ก็ต้องบอกว่าชีวิตของเราเนี่ยถ้าเราฟัง ที่พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ มันก็ไม่ได้มีเฉพาะแต่ ชีวิตนี้ชีวิตเดียว ชีวิตก่อนหน้านี้เราก็มี ซึ่ง ถ้าเรายัง ไม่สามารถที่จะ ทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ เชื้อของความเกิด มันก็มีอีก ก็ยังมีต่อเนื่องอยู่ พอมันเกิดมาอีก อันนี้เราก็รับประกันไม่ได้หรอกว่าเราจะเกิดมาใน แบบไหน เราจะเกิดมาใน ตระกูลที่ขัดสนไหม หรือในตระกูลที่พอมีโภคทรัพย์ อยู่บ้าง มันเลือกไม่ได้ ที่มันเลือกได้คือ กรรม กรรมมันจะเป็นตัวกำหนดเป็นตัวเลือกให้เรา แต่ชีวิตหนึ่งมันไม่ยาว ชีวิตหนึ่งเนี่ย100 ปีเป็นประมาณ สำหรับคนยุคนี้สมัยนี้เนี่ย100 ปีก็เป็นประมาณ ถ้าเอา100 ปีเป็นตัวตั้ง ลองลบดูว่า เราเหลือเวลาอยู่เท่าไหร่ ซึ่งจริงๆนั้นก็คือแม็กซิมัมนะ เรากำหนดไม่ได้หรอกว่าเราจะตายวันไหน อาจจะเป็นพรุ่งนี้มะรืนนี้ มันก็ได้ทั้งนั้นแหละ มันกำหนดไม่ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น สิ่งที่เราทำได้คือใช้เวลาที่ มันมีอยู่แน่นอนนะตอนนี้เนี่ยใช้ให้มันดี ใช้ให้มันเป็นการลงทุนที่มันจะได้ผล ที่มันจะพอรับประกันตนได้ว่า หลังจากที่ เราละอัตภาพนี้ไปแล้ว เราก็จะไปในภูมิที่มันเป็นสุคติภูมิ ไม่ไปทุคติภูมิ แล้วอะไรที่ มันจะพาเราไปทุคติ ก็คือความเศร้าหมองความที่มันเป็นใจที่มันมีคุณภาพไม่ดีอ่ะ ใจที่มันมีบาปอยู่ ถ้ามันให้ผล ใจเศร้าหมองใจขุ่นมัว มันก็พาเราไปทุคติ ทุคติมีอะไรบ้าง ก็มี สัตว์เดรัจฉาน สัตว์นรกเปรตอสุรกายเหล่านี้ ทำไมถึงเรียกว่าทุคติเพราะว่า เป็นภูมิที่ มันมีทุกข์ ทุกข์มาก สุขน้อย ถ้าเราเทียบกันแล้วเนี่ยมีความทุกข์มาก มีความสุขน้อย แต่ถ้าเราไปได้ ภูมิที่เป็นสุคติภูมิ ก็เป็นภูมิที่มีความสุขโดยเฉลี่ย มีความสุขมาก มีความทุกข์น้อย ซึ่งมนุษย์ ก็เป็นหนึ่งในสุคติภูมิ ก็มีมนุษย์ มีเทวดา มีพรหม อันนี้ก็เป็นภูมิที่มีความสุขมากกว่าความทุกข์ แต่จะบอกว่า ไม่มีความทุกข์เลย ไม่ใช่ เพียงแต่ว่ามีความทุกข์เทียบกับ การที่เราจะหาความสุขได้เนี่ยมันก็ มีน้อยหน่อย มีน้อยกว่าภูมิที่เป็นทุกขติ ซึ่ง การที่เรามาฝึกหัดปฏิบัติธรรมแบบนี้ คอยรักษาจิตใจแบบนี้ มันก็ทำให้ใจของเราเนี่ย ได้หลีกไกลจากโลภะโทสะโมหะราคะ พอมันหลีกไกลอย่างนี้แล้วเนี่ย ใจเราก็เป็นใจที่มันมีคุณภาพที่ดี เป็นใจที่ ห่างไกลจากเครื่องเศร้าหมอง ใจเราก็ผ่องใสเบิกบาน ซึ่งพระพุทธองค์ก็แสดงเอาไว้นะว่า จิตเต สังกลิเถ ทุกติปาติกังขา ก่อนตายเนี่ยถ้าจิตมันเศร้าหมอง ก็มี ทุกติเป็นที่พึงหวังไว้หวังได้เลยว่าไปทุกติแน่นอน จิตเตอสังกลิเถสุคติปาติกังขา ก่อนตายเนี่ยถ้าจิตเราเนี่ยมันไม่เศร้าหมอง ไม่เศร้าหมองมันก็ ทำให้เราไปสุคติได้ เพราะฉะนั้นการที่เรามาฝึกหัด ให้ใจเราได้หลีกไกลจากเครื่องเศร้าหมอง ของใจแบบนี้เนี่ย ทำจนชำนาญ ทำจนเป็นนิสัย แน่นอนแหละว่า พอมันเป็นนิสัยจิตใจของเราที่ได้รับการอบรมดูแลอย่างดีอย่างต่อเนื่องเนี่ย คุณภาพมันต้องเศร้าหมองได้ยากแน่นอน มันจะต้องผ่องใสเป็นพื้นเดิม มันก็เป็นการรับประกัน ให้กับตัวเรานั่นแหละว่า ถ้าตราบใดที่เรายังต้องวนเวียนเวียนเกิดเวียนตายอยู่แบบนี้เนี่ย ในชาตินี้เนี่ยเราได้ประกันตนเอาไว้แล้วว่า มีโอกาสที่จะไปสุคติภูมิแน่นอน เพราะเรามีสติคอยเห็นใจเราคอยแก้ใจเราอยู่เรื่อยๆจากการที่มันเศร้าหมองเราก็ รักษาใจทำให้เครื่องเศร้าหมองมันหายไป หมดไป อยู่เรื่อยๆได้ แน่นอนเลยว่าคุณภาพใจเราก็ต้องเป็นคุณภาพใจที่ดี ผ่องใส อยู่เรื่อยๆเยือกเย็นอยู่เรื่อยๆไม่เร่าร้อนไม่ขุ่นมัว มันไม่ต้องให้ใครมาประกันตนให้เราว่า เราจะไปเกิดที่ไหน จะเกิดดีหรือเกิดไม่ดี ไม่ต้องให้ใครมาคอย เสกเป่าคาถาให้ว่าให้ไปอย่างนั้นดีอย่างโน้นดีอย่างนี้ เราเนี่ยแหละเป็นคนทำเอง เราเนี่ยแหละเป็นคนเลือกให้กับตัวเราเอง ผลที่มันเกิดมันก็มาจากเหตุที่เราทำนั่นแหละ ถ้าเราทำเหตุดีผลมันก็ดี ถ้าผลดีมัน มากๆมันต่อเนื่อง ความดีมันก็ให้ผล อยู่อย่างต่อเนื่อง แน่นอนแหละมันต้องมีอุปสรรคบ้างอะไรบ้างแต่โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย มันก็ต้องดีขึ้นแน่นอน ก็ขอให้เรา ใช้เวลาตรงนี้ ให้มันเข้มข้น ให้มันมีประโยชน์ทุกๆนาทีทุกๆวินาที ซึ่งโอกาสที่เราจะมีเวลาแบบนี้ ไม่มาก อย่างน้อยๆคนในวัยทำงาน ก็ต้องลางาน อย่างเวลาเสาร์อาทิตย์เราก็ต้องอยู่กับครอบครัวบ้าง หรือบางคนก็ต้องทำงานพิเศษเพิ่ม มันก็จะไม่มีเวลาที่ได้มาอยู่กับตัวเอง เต็มที่แบบนี้ได้บ่อยๆ เพราะฉะนั้น เวลาที่เราได้อยู่กับตัวเอง เต็มที่แบบนี้เนี่ย มันก็เป็นทางสะดวก เป็นโอกาส สะดวกโอกาสว่างที่ดี ที่เราจะได้พัฒนาศักยภาพของใจ ให้เราเป็น ผู้รู้เท่าทันจิตใจของตน มันเริ่มจากการที่เรามีสติที่เราจะเห็นใจรู้ใจ รู้เท่าทันใจเรานี่แหละ พอเราทำตรงนี้ได้ดีนะ อุบายต่างๆมันก็ อาจจะยังต้องพึ่งพาการฟัง อุบายจากครูบาอาจารย์บ้าง แต่อย่างน้อยๆเราเห็นแล้วแหละว่าที่ที่เราจะ บริหารความสุขความทุกข์มันอยู่ตรงไหน ที่ที่เราจะแก้ความสุขความทุกข์ ในชีวิตของเราเนี่ยมันอยู่ตรงไหน อย่างน้อยๆมันต้องได้เห็นละ ได้เห็นว่า เวลา ความสุขความทุกข์ของใจมันเป็นใหญ่เป็นประธาน ของความสุขของเรา ถ้าเราพยายามบริหารจัดการใจได้ ชีวิตเราก็จะมีความสุขความทุกข์ที่มันบริหารจัดการดีขึ้นแน่นอน แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเราทำให้มันกลมกลืน ไปกับ กิจวัตรประจำวันของเราด้วย อันนั้นยิ่งดีเลย เพราะว่า ชีวิตของคนเราเนี่ยมันจะไม่ได้แบ่งว่าอันนี้คือเวลาของ ทางโลก อันนี้คือเวลาของทางธรรม แต่คนที่ใช้ชีวิตได้ดี เขาก็พยายามพัฒนา ทางโลกกับทางธรรมเนี่ยไปด้วยกัน โบราณอาจารย์ท่านก็เปรียบไว้เหมือนคนที่ต้องมีตาสองข้าง มีตาข้างใดข้างหนึ่งมันก็ยังไม่ดี เพราะฉะนั้นทางโลก มันเจริญได้ มันก็เอื้อเกื้อหนุน กับความเป็นอยู่ของเราเนี่ยแหละ เราก็จะมีปัจจัยสี่ที่มันบริบูรณ์ อาจจะประณีตมากขึ้นตามศักยภาพที่เรา หาได้ แต่การที่เรามีปัจจัยสี่ อย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้ รับประกันถึงว่าคุณภาพชีวิตคุณภาพความสุขความทุกข์ของเรามันจะดีขึ้น แล้วอะไรมันเป็นหลักประกัน ตัวรับประกันว่า ความสุขความทุกข์ของเราเนี่ยมันจะ บริหารจัดการได้ ก็คือการที่เราเพิ่มงานภายในจิตใจลงไป ในชีวิตของเรา ในกิจกรรมในกิจวัตรของเรา เหมือนอย่างวันนี้เราได้ไปเดินจงกรมใช่ไหมตอนเช้าเดินดู โน่นดูนี่ดูธรรมชาติบ้างอะไรบ้าง ซึ่งเราก็พยายามที่จะรักษาจิตของเรา ไว้ที่ลมหายใจ ตาเราก็ดูไป ร่างกายเราก็เดินไป แต่เราก็พยายามรักษาสติ กับจิตที่ลมหายใจของเรา มันก็ทำให้เห็นนะว่า เวลาที่เราทำกิจวัตรประจำวันอย่างอื่นเนี่ย มันก็ทำควบคู่ไปกับการรักษาจิตใจไปได้ เพราะฉะนั้น เราก็เอาทักษะที่เรามีตรงนี้แหละ เอาไปปรับใช้ ในชีวิตของเรา แต่แน่นอนความยากง่ายในช่วง เวลาแต่ละกิจกรรมมันก็คงจะไม่เท่ากัน แต่อย่างน้อยๆการที่เราได้ เพิ่มงานทางด้านจิตใจ ลงไปในตารางชีวิตของเรา มันต้องดีขึ้นแน่นอน แต่ตอนเช้ากับตอนก่อนนอน มันก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่ การงานภายนอกมันน้อย เราอยู่กับเราได้เต็มที่ มันก็เป็นช่วงเวลาที่เราจะ เต็มที่กับการที่เราจะ ให้อาหารใจฝึกทักษะทางใจ แต่แน่นอนว่าเวลาที่เราทำงานมันก็จะ ทำได้ยากขึ้น แต่ก็ไม่ใช่ว่าเอามาเป็นข้ออ้างในการที่เราจะ ไม่ทำเลยอันนี้ไม่ถูก ตราบใดที่เราต้องการ ให้ชีวิตของเรามีความทุกข์น้อยลง มีความสุขทางใจ ที่มันมากขึ้น เราก็ต้องพยายาม แทรกมันลงไป แทรกงานทางธรรม แทรกงานเกี่ยวกับจิตใจลงไป ในตารางชีวิตของเรา เราทำเพื่อปล่อย ไม่ได้ทำเพื่อยึดนะ ถ้าเราคิดว่าเรายึดอะไรแล้วมันดี ยิ่งยึดไว้ ไม่ถูก สิ่งที่ดีก็คือ เราพัฒนาไปจนถึงความไม่มีตัวไม่มีตนนะ เห็นถึงความไม่มีตัวไม่มีตนนะ ซึ่งถ้าเราจะ ทำไปแล้วเห็นตัวเห็นตนนี่มันไม่ถูกนะ จะยึดให้มันมีตัวมีตน ยึดว่ามันเป็นคุณงามความดีมันไม่ถูก อย่างนั้นใจมันก็ยังเป็นใจที่มันหนัก ใจที่มันเกร็ง แล้วมันกระทบเรามันก็กระทบตรงนั้นนั่นแหละ พยายามรักษาอะไรไว้ เวลาตรงนั้นมันเปลี่ยนแปลงไป มันก็ช้ำใจอยู่อย่างนั้นแหละ เอาแล้วเราไม่รักษา เราไม่ทำให้มันดีแล้วมันจะได้ยังไง มันก็ถูก แต่สิ่งที่เราทำ เราไม่เหมือนเป็น เราเป็นแค่พี่เลี้ยงพอ เราไม่ได้ ส่งเข้าไปลุยไปต่อยเองเป็นเหมือนนักมวย ถ้าเราเป็นนักมวยก็เหมือนเราเข้าไปต่อย เจ็บจริง บาดเจ็บจริง สิ่งที่เราควรจะต้องทำคือถอยออกมาเป็นผู้รู้ผู้ดู คอยเฝ้าดูเฝ้ารู้ ไม่ใช่บังคับให้มันเป็นอย่างนั้นบังคับให้มันเป็นอย่างนี้ เรามีหน้าที่ดูรู้ เสื่อมก็รู้ ทางเจริญเราก็รู้ ทางไหนเสื่อมเราก็ไม่ส่งใจไป ทางไหนเจริญเราก็รักษาใจเอาไว้ให้มันเป็นกลาง ทำให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไป แต่ไม่ใช่ว่า ส่งใจเข้าไปเป็นมันไม่ใช่ ไม่ใช่ส่งลงไปข้างล่าง กิเลสมันอยู่ในใจก็จริง แต่เราไม่ส่งลงไป เราถอนมันขึ้นมาต่างหากเรามีหน้าที่คือถอนมันออกมา ถอนใจเราที่มันจมลงไปตรงนั้นน่ะ ถอนมันออกมา ถอนมายังไง ก็ถอนมาก็ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมันมาก มันมีก็เรื่องของมัน แต่เราอยู่ตรงไหน เราก็ เอาความเป็นเรามาฝากไว้ที่สติของเราเนี่ยแหละ สติที่มันอยู่กับลมหายใจนี่แหละ ไอ้ตรงที่เรารู้ตรงที่เรารู้สึกตรงนั้นเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปได้ เปลี่ยนไปได้เดี๋ยวมันก็ดีเดี๋ยวมันก็ไม่ดี เราจะเอาอะไรกับของที่มันเปลี่ยนแปลงไปได้ สิ่งอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปได้ สิ่งนั้นนำทุกข์มาให้เรา ถ้าเรายังจะยึดเราจะยึดถืออันนั้น เราอยากจะควบคุมมันเอาไว้ เพราะฉะนั้นคำว่าอนัตตามันก็ ไม่เจ๋งจริงสิ ถ้าเราควบคุมมันได้ แต่สิ่งที่มันควรจะเป็นคือเรารู้เท่าทัน เห็น ให้มันเห็นถึงความที่ มันมีสาระจริงหรือเปล่าที่เราควรจะส่งใจไปฝากเอาไว้ ยึดเอาไว้ สิ่งใดที่มันยึดมันเกาะเอาไว้ มันก็นำทุกข์มาให้เรานั่นแหล้ว ใจเราเองอะไร ยึดใจเราไว้มันก็เป็นทุกข์แบบหนึ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็วางมันไง ถ้าเราวางมันได้มันก็เบาสบายได้ วางยังไงก็ไม่ต้องไปใส่ใจมัน เห็นมันต่างหากเลย มันจะมีมันจะไม่มีก็ช่างหัวมันไป เรามีแค่ความรู้สึกตัวที่อยู่กับลมแค่นั้นเอง อยู่แบบให้ใจมันนิ่มนวล ถ้าใจมันแข็ง บังคับให้มันอยู่ มันก็ไม่สบาย เพราะฉะนั้นเราก็ค่อยๆปรับจังหวะให้มันนิ่ม ให้ใจมันอ่อนนวลอ่อนนิ่ม หายใจอย่างมีความสุขนั่นแหละ ไม่ได้ยึดลม เรามีหน้าที่แค่เอาใจไปแปะแปะไว้เฉยๆฝากไว้เป็นเครื่องระลึกเป็นฐานที่มั่นเฉยๆ แต่เราไม่ได้เกาะมันไว้หรอก มันเป็นเครื่องหมาย ที่จะคอย ประคองให้ใจเราอยู่ตรงนี้สติเราอยู่ตรงนี้ แต่เราก็ไม่ได้ยึดมันไว้ เพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไปเหมือนกัน เวลาที่ลมหายใจเข้าเนี่ย เราก็ถอยตัวเราเข้ามาตามลมหายใจไปด้วย มันจะได้กลับมาเป็น ผู้ดู ไม่ใช่ปล่อยไปตามเป็นผู้เล่น พอเราหายใจเข้า เรามีสติตามเข้ามาได้ เราก็ล็อกความรู้สึกเอาไว้ เราจะได้ ตั้งตนเป็นผู้ดู ไม่ต้องดูให้มันเป็นจุดเป็นพินพอยต์ก็ได้ ขอแค่เรารู้ว่าสติเราอยู่จนเพาะหน้าเราเนี่ย ลองดูสิว่ามันมีอะไร ที่มันไม่แตกสลายบ้าง ตัวเราเองสักวันหนึ่งมันก็ตาย ตายแน่นอน ไม่ฝังก็เผา มีสองอย่าง แต่ไอ้อันที่ว่าเป็นเราเป็นเราตัวเราเนี่ย วันหนึ่งมันตายแน่นอน มันไม่ได้ คงทนอยู่ตลอดกับตลอดกาลละ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปกังวลมัน เราก็ถอนใจเราออกจากความรู้สึกตรงนั้นมาไว้ที่ สบายๆที่ลมหายใจที่สติเฉพาะหน้าเรา หายใจให้มันปลอดโปร่งไปถึงใจนู่นแหละ ถ้าใจเรามันไม่ปลอดโปร่งก็คือใจที่มันยังยึดยังถือยังหนักอยู่ใช่ไหม ในการที่เราหายใจแล้วเราคลายจากอารมณ์ได้ใจมันก็ปลอดโปร่งได้เบาสบายได้ ในการที่เรา หายใจเข้าแล้วก็ เอาใจมาฝากไว้ ที่สติเรา ส่วน ความรู้สึกในใจเราก็ไม่ต้องไปกังวลมันช่างมัน มันจะเป็นยังไงมันจะดีมันไม่ดียังไงก็ช่างหัวมันไป ตราบใดที่เรามีสติรักษาใจเราอยู่ ใจเราอยู่ที่ไหนใจเราอยู่ที่สติ ใจเราไม่ได้อยู่ที่อารมณ์ความรู้สึก ในท่ามกลางอกไม่ใช่ เรายกใจเราขึ้นมาไว้ ที่สติเฉพาะหน้า มันเป็นที่ที่มันไม่มีอารมณ์มาท่วมทับใจของเรา สุดท้ายก็ดูแต่ลมอ่อนๆที่จมูกเรานั่นแหละ สบายๆไป เราไม่ได้ทำให้มันเป็นนั่นเป็นนี่แหละ เราอยู่กับ ความไม่มีอะไร ที่ ลมหายใจของเรานี่แหละ มีสติอยู่ที่ลมหายใจ เอาใจมาฝากไว้ตรงนี้ มันไม่มีอะไร